สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูดอกไม้อีกแล้วเด้อจ้ะเด้อดอกสีเหลือง ดอกสตาดอกสตาจิสึกะ ดอกนี้เป็นดอกสตาจิสึนะคะ ปีนี้หนาวแล้วก็อะไรนะ ตอนนี้ไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาวธรรมชาติไม่ใช่หนาวหิมะนะคะ เป็นหนาวอะไรนะ น้ำค้างค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยมีลมเยอะทุกวันเลย ดอกไม้จะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นดอกเน่าหน่อย ปีนี้ลมไม่มีค่ะ ในสวนนี้จะออกอากาศ ครึ้มๆหน่อยแล้วก็จะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นน้ำแข็งมาเกาะดอกไม้เรา เป็นบางสีค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูปีนี้อะไรนะคะ กำลังเริ่มบานให้ค่ะ ก็ตัดไปหลายหนแล้วละค่ะ เพราะว่าจะเข้าปีใหม่แล้วเนาะ ก็เลย ตัดเยอะเหมือนกันค่ะ ตัดแทบจะว่าไม่ให้บานเยอะก็รีบตัดไปขายเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า มันจะเข้าปีใหม่แล้ว เราก็ต้องการขายให้ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี้จะขายดีได้ราคาดีๆนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณอะไรนะ หนึ่งต้นก็ คิด30-40 บาทต่อต้นนะคะ แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ ถ้าต้นเล็กก็ประมาณ30 บาทค่ะ หนึ่งต้นนะคะหนึ่งกิ่ง ไม่ใช่กอนะคะ ต้นเป็นกิ่งๆค่ะ เราจะตัดกิ่งขายนะคะ กอหนึ่งก็ได้ปะก็จะตัดได้ประมาณ20 ถึง 25 ต้นนะคะ ต่อกอ จนถึงเวลาโกย เราจะถอนทิ้งช่วงปีหน้าค่ะ ปีหน้า ประมาณเกาะเมษาหรือว่าหลังเมษาไปแล้วก็ไม่แน่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เป็นบางปี ถ้าบางปี มีนาเมษานี้จะก็ยัง จะยังหนาวอยู่นะญี่ปุ่น ก็ยังไม่ได้เด็ดพอเริ่มจะร้อนหน่อยนะนะคะ ถ้าร้อนไวก็จะได้ทิ้งไวถ้าร้อนช้าก็ จะ ได้เด็ดนานๆนะคะ เพราะว่าดอกไม้นี้ไม่ชอบร้อนนะคะ จะชอบอากาศเย็นๆ เราก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ จะมีสีเหลืองสีชมพู สีชมพูแก่ๆอยู่ทางโน้นค่ะ ทางประตูทางเข้านั่นน่ะถ้าไอ้ทางเข้าสวนนี้เข้าได้สองทางค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับสีนะคะไม่ คิดว่าสีไหนขายดีกว่านะคะแต่ละสีก็ สวยเหมือนกันค่ะ เลยขายได้เหมือนกันไม่แตกต่างกัน แต่ว่าบ้านเราชอบทำหลายๆสี เพราะว่าเราทำไปขายเองค่ะ ไปให้โนเกียวเขา เอาเป็นต้นๆไปขายนะคะ เราไม่ได้ขาย เป็นร้อยๆต้นค่ะ แต่ว่า ไปเอาใส่ถุงเป็นต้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 นไปให้โนเกียวส่งให้ ดอกอย่างนี้ก็เขาต้องส่งดูได้ เราจะเด็ดดอกประมาณนี้นะคะ ดอกบานให้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ ยังไม่เด็ด เราจะ เด็ดเอาดอกที่มันบานให้สวยๆอย่างนี้ค่ะ เป็นช่ออย่างนี้ ช่ออย่างสีขาวนี่จะช่อใหญ่ค่ะ ช่อใหญ่นี่เราก็ จะขาย ได้ดีนะคะ เพราะว่า ช่อใหญ่แล้วก็จะราคาดีๆ แต่ถ้าช่อเล็กเราก็จะใส่ประมาณ ถุงละ2-3ช่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกลงหน่อย แต่ว่าช่อใหญ่ก็จะราคาดีนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ขายเป็น ทีละ100ต้นทีละกล่องละ100ต้น เราจะขายเป็นอาศัยถุง ต้นสองต้นสองต้นหรือว่า1ต้นต่อถุงนะคะ เราทำไปขายเองค่ะ เราไม่ได้ไปขายที่ตลาดนะคะ เราไปขายที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเองค่ะ ก็เลย เราปลูกเองขายเองค่ะ ทั้งหมดตอนนี้โซ่ตอนนี้หกสายพันธุ์ประมาณ6-7สายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ แต่ว่าข้างหลังนู้นจะเป็นสีม่วงแก่ๆหน่อย ประมาณ7สายพันธุ์ค่ะ6 ถึง 7สายพันธุ์นะคะ ที่บ้านเรา ความงามไม่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าต้นบางสายพันธุ์นี้จะมีต้น เล็กต้นใหญ่หน่อย แตกต่างกันนิดหน่อยเกี่ยวกับกิ่งก้านนะคะ แต่ว่าอะไรนะ ความสวยของดอกไม้ไม่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าแล้วแต่คนค่ะ ถ้าบางคนก็ชอบเข้ม บางคนก็ชอบ สีจืดๆเหรอคะ แต่ว่า Bunsom ชอบม่วงนี้นะคะ ม่วงจืดๆนี่ แต่ว่านั้นจะออกเป็นม่วงเข้มค่ะ ม่วงแก่ๆหน่อย โอ้ส่วนนี้ก็ประมาณเหมือนกันค่ะ ก็ส่วนใหญ่ดอกไม้นี่ก็จะอยู่ได้ดีที่สุดประมาณ 20 องศาหรือ 18 องศานะคะ จะบานให้เราสวยๆค่ะ แต่ถ้าอากาศหนาวมากกว่านี้ก็จะบานช้า แล้วก็มีโอกาสอะไรนะคะ ไม่ชอบอากาศชื้นนะคะ ชอบอากาศแห้งๆฤดูหนาวนี้เราไม่รดน้ำประมาณ 3-4 เดือนเราจะไม่รดน้ำนะคะ ดอกไม้นี้ไม่ชอบอากาศชื้น จะชอบสวนแห้งๆค่ะ ถ้าหนาวถ้ามีหิมะตกนี่ เราใช้ทั้งอุณหภูมิทั้งอะไรนะ ทั้งพัดลมเป่าเพื่อที่ให้ ดอกแห้งค่ะ เพราะว่าดอกไม้นี้ชอบอากาศแห้งๆ ไม่ชอบอากาศชื้น หรือว่าไม่ชอบปลูกที่มีน้ำนะคะ ที่เราไม่ให้ที่น้ำไม่ชื้นค่ะ ชอบดินแห้งๆค่ะ ดินแห้งๆนะปลูกได้ดีค่ะ ที่ญี่ปุ่นหน้าหนาวนี้จะไม่รดน้ำเลยนะคะ จะไม่รดน้ำเป็น2-3เดือนนะคะ จะไปรดเอาโน่นในเมษา มีนาเมษานั่นนะคะ ถึงจะรดน้ำช่วงนี้ไม่รดน้ำมาสองเดือนแล้วค่ะ จะห่างจากน้ำก็ประมาณ 3-4 เดือนนี่ก็จะไม่ลดเลยค่ะ เพราะว่าดอกไม้นี้ยิ่งแห้งยิ่งไม่มีเชื้อรานะคะ แต่ถ้าอากาศชื้นนี่จะมีโอกาสเป็นเชื้อราหรือว่าต้นเน่าค่ะ พยายามไม่ให้น้ำเยอะๆ แล้วก็ให้สวนแห้งค่ะ ข้างล่างเราจะใช้ถุง ครอบเอาไว้นะคะ หนึ่งอะไรนะคะไม่ให้หญ้าขึ้นจะรักษาง่ายแล้วสองจะไม่ให้อะไรนะคะไม่ให้ไอ้น้ำขึ้นมาข้างบนเราจะปิดไอ้น้ำไว้ข้างล่างค่ะไปที่ข้างล่างดินนะคะข้างบนไม่ให้มีไอ้น้ำแล้วก็ให้ถุงแห้งค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำดูดินที่สวนเราจะแห้งนะคะเราจะไม่ให้ดินมีน้ำด้วยไม่ให้ดินชื้น เราจะ ควบคุมน้ำค่ะฤดูหนาวนี้ไม่ให้น้ำเข้ามาเลยนะคะดอกสายพันธุ์นี้จะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ สวนเราสายพันธุ์นี้ประมาณ เราปลูกก็ประมาณ1,000 ต้นค่ะ1,000 ต้น แล้วก็ความห่างของการปลูกก็จะประมาณ40 ถึง35 เซนค่ะต่อความกว้าง แต่ถ้าสายพันธุ์สีเหลืองนี้นะคะ ต้องการพื้นที่เยอะคิดว่าปลูก40หรือว่า45ได้ค่ะเพราะว่าต้นใหญ่แล้วก็สูงมากค่ะถ้าเราปลูก ถี่เกินไปแล้วก็จะทำให้อากาศชื้นนะคะสีเหลืองนี้ปีนี้เราซื้อสีเหลืองไม่เหมือนทุกๆปีค่ะจะมีโอกาส อะไรนะคะไม่ชอบอากาศชื้นแล้วก็ปลูก ชิดกันเกินไปหรือเปล่าไม่แน่แต่อะไรนะ มีอากาศชื้นขึ้นมาเพราะว่าเราดูได้เวลาอากาศชื้นจะมีดอกอย่างนี้เสียนะคะ ถ้ามีอากาศชื้นนะ จะเป็นไม้ดีหรือว่าถ้าหนาวจัด กลางคืนถ้าหนาวจัดก็จะมีโอกาสเป็นดอกนี้ได้เป็นดอกที่อะไรนะ คล้ายๆจะเป็นน้ำแข็งค่ะ ถ้าอากาศหนาวนะ หรือว่าถ้าแต่ว่าถ้าเราเปิดพัดลมให้แล้วก็ทำให้ดอก อักชื้นไอ้ดอกแห้งไม่ให้ชื้นจะดีค่ะเพราะว่าดอกนี้ไม่ชอบอากาศชื้นๆอากาศชื้นนี่จะทำให้ดอกเน่านะคะ ไม่ใช่หนาวอย่างเดียวค่ะ ชื้นด้วย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยจะเด้อมีดอกไม้ให้ดูหลายๆชนิดค่ะ ดอกไม้ด้วยผลไม้ด้วยนะคะบ้านเรา